สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ กระทรวงคลังญี่ปุ่นออกมาขู่รายวันว่าอาจแทรกแซงตลาดอัตราแลกเปลี่ยน เพราะเงินเยนอ่อนค่าเร็วแรงวันเวจนดอลลาร์เยนใกล้จะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อันเป็นระดับที่เคยกระตุ้นให้รัฐบาลญี่ปุ่น ทุ่มเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์เข้าไปสู้เมื่อปีก่อน เช้านี้ค่ะ ดอลลาร์ย่อเล็กน้อยลงมาหมอบคอยใกล้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เยน หลังจากเมื่อคืนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐสวนทางกับคำขู่ Recession ของสารพัดกูรู โดยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีกว่าคาด สูงสุดตั้งแต่มกราคม สองพันยี่สิบสอง ยอดขายบ้านใหม่ขยายตัวสวนคอนเซนซัส ราคาบ้านก็ขยับขึ้น คำสั่งซื้อสินค้าคงทนเติบโตเร็วขึ้น และสวนความคาดหมายของนักวิเคราะห์เช่นกัน หุ้น Big Tech rebound นำตลาดสหรัฐพุ่งขึ้นแข็งแกร่ง เมื่อคืนปิดบวก สิบ จาก สิบเอ็ด sectors คุณคริสติน ลากาดประธาน อี ซี บี บ่นเงินเฟ้อยูโรโซนสูงเกิน ยังต้องสู้ต่อไป หนุนยิวพันธบัตร rebound นายกจีนค่ะคุณหลี่เฉียงย้ำเป้า จี ดี พี ปีนี้โต ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่เปิดเผยมาตรการใหม่ๆ ส่วน พี บี โอ ซี ตั้งค่ากลางหยวนแข็งกว่าคาดเมื่อวาน แต่วันนี้อ่อนกว่าคาดก็เจ้ากันไปค่ะ แต่ก็พอจะมีข่าวแปลกๆที่ให้ความหวังกับนักลงทุนค่ะ คุณหูซีจิน อดีตบรรณาธิการสำนักข่าว Global Times ผู้ทรงอิทธิพลในวงการสื่อ เปิดเผยเมื่อวันจันทร์ผ่านเวยป๋อว่า เขาเปิดบัญชีเทรดหุ้นจีน โดยยืนยันว่าไม่มีข้อมูล insight ใดๆ สหรัฐขัดขาไม่หยุด ล่าสุดรัฐบาลคุณไบเดนเตรียมสั่งห้าม NVIDIA และผู้ผลิตรายอื่นๆ ส่งออกชิป เอ ไอ ให้จีน นักกลยุทธ์ KTAM คุยไลฟ์ให้มุมมองหลายตลาดไว้ในรายการ Trader เค พี Talk เมื่อคืนค่ะ รับฟังย้อนหลังได้ทาง YouTube มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยดัชนีแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน หลังจาก rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงเช้า แต่ช่วงบ่ายกลับมาย่อตัวลง โดยที่บรรยากาศของปัจจัยภายนอกยังไม่ค่อยสดใสค่ะ จากความกังวลในเรื่องทิศทางดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางใหญ่ๆ ที่ยังคงมีโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ย ส่วนปัจจัยการเมืองในประเทศยังมีความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งทิศทางของฟันฟลอยังไหลออกจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่า และมีแรงขายหุ้นขนาดใหญ่เข้ามากดดันดัชนีด้วย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสอง ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทยี่สิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่ามากสุดในภูมิภาค หลังธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ชี้แจงเรื่องการผ่อนคลายมาตรการเงินทุนต่างประเทศ เพื่อให้คนไทยไปลงทุนในต่างประเทศ และมีความชัดเจนเรื่องการเมือง ขณะที่ต่างชาติขายพันธบัตร สามพันสี่ร้อย ล้านบาท ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวค่ะ ปิดลบ สี่ วันทำการติดต่อกัน โดยถูกกดดันจากการที่หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวลงตามหุ้นกลุ่มเดียวกันในตลาดหุ้นสหรัฐ ท่ามกลางความกังวลว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอย นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดสามสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ หลังจากนายกรัฐมนตรีจีนได้แสดงความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวได้ตามเป้าหมายในปีนี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่สี่ จุด บวก หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สองร้อย จุดในวันอังคารค่ะ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย อันเนื่องมาจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่หนึ่ง จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดหกเจ็ด จุด บวก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันอังคารค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มการเงินและกลุ่มสินค้าหรูหรา เนื่องจากนักลงทุนคาดว่าจีนจะดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ความเห็นในเชิงคุมเข้มนโยบายของคุณคริสตินลากาประธาน อี ซี บี ได้จำกัดการปรับตัวขึ้นของตลาด ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบห้าจุดห้าแปด จุด บวก ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบหกจุดแปดหก จุด บวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่หก จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินยูโรแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ หลังจากคุณคริสตินลากาประธาน อี ซี บี ส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป เนื่องจากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูง ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันอังคารค่ะ ลบไป สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเจ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อบาร์เรล หลังมีสัญญาณบ่งชี้ว่าธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่จะมีต่อเศรษฐกิจและอุปสงค์น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสองดอลลาร์ยี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ และความกังวลว่าธนาคารกลางทั่วโลกจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคม ลบ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ